Lingsir wengi sliramu tumaking sirna ojo tangi kon guling.
นะ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จ้ะแม่คนสวยจ้ะ จ้ะแม่คนสวยเกม Dreadout อีกเช่นเคยซึ่งเขาอีกเช่นเคยก็คือ part แรก นะจ๊ะเป็นเกมน่ารักสดใส เสียงติดลิขสิทธิ์มาก เราจะร้องแบบเด้งก็จะเป็นยังไงเดี๋ยว อุ้ยเด้งเด้งใหญ่เลย
Are you sure we're going the right way, ma'am?
นี่เธอมั่นใจนะใช่ไหมว่ามาถูกทางนะคุณครู
But how did the
ฉันมั่นใจว่ามาถูกทางนะ
so
แต่ว่ามันดูเหมือนว่าจะแย่ไปหน่อยนะ มัน อะไรกันครับเนี่ย
Hey, watch out!
What?
Hey.
What is it now?
นั่นอะไรกันนะ เว้ย ยังมีซิสก้า ในเหล่าก็เป็นนางลินดาตัวแสบ กระเป๋าแดงแรงฤทธิ์อย่างชัดเจนนะ ซึ่ง ตัวละครเราจำเสียงไม่ได้ ดังนั้นน่าจะเปลี่ยนเสียงตลอดเวลาเนาะ จริงไหม เราจะเป็นลินดาเราจะใช้เสียงไหนดีจ๊ะ มาดีจ้ะเธอมาดีจ้ะ มาดีจ้ะยอมไม่ได้ด้วยอ่ะ อุ้ยคุยกับผู้นะปัด Tinder ใหญ่เลย มา มาโอ้โหท่าวิ่ง สวัสดีค่ะคุณครู มิสซิสก้าคะเราอยู่ที่ไหนกันคะ
I really wasn't expecting there to be a bridge here.
ฉันคิดว่านะ
Things a bit.
มันน่าจะมีทางผ่าน
Miss
เฮ้ยมิสซิสก้า
Are you listening?
เธอฟังฉันอยู่ครูว่าหนูอยู่ไหมคะ เธอนี่ครูนี่ไม่สนใจหนูเลยนะ
Technically,
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง ถ้าถูกทางแล้วก็ มันควรจะไม่อยู่ไกลจากนี่นะ อะอะไรนะ เมื่อรอยเลย
Actually, Miss Siska, what we should have done was taken a left turn initially, turned right at the intersection, and then went straight before turning around and making a left.
ใช่ใช่
Know it all?
อ๋อ รู้แล้วแหละ โทษทีนะ
Hey.
เฮ้ยทุกคนใจเย็นๆก่อนสิ โอ้ที่นี่มันดีจริง
Man,
โอ้บอยโคตรเท่เลย
There's gotta be a way
แล้วจะออกจากที่นี่ไงล่ะต้องมีทางออกสิว่าไงจ๊ะเฮ้ย
Is it, Lynn?
มีอะไรเหรอยีลินดา เองมีอะไร เองมีอะไร กระท่อมปะจ๊ะดูมึนๆอยู่นะจ๊ะเธอ
God damn, what a wreck.
บ้าเอ้ย
With a bridge that size,
ดู
this is a disaster.
สะพานนั่นสิให้อยู่นะชัดๆโอเค แล้วเราก็ไม่ได้ยินเสียงตัวละครพูดนะ เออนี่เอ้ยเฮ้ย โอเคปะโอเคไหม เออนี่ก็ อะไรมาต่อมาเพื่อนเรา
What?
อะไรนะ
That is so not funny.
มันไม่สนุกเลยนะ ถ้าตายขึ้นมาแล้วก็
I die, I am totally going to haunt you.
มันเป็นความผิดของแก
Well, as long as the ghost looks like you, I won't be complaining.
เอ อ
<laughs>
Ugh!
ที่เราทะเลาะกันอีกแล้ว มาเราตบกันเลยดีกว่าไหม
In your dreams, pervert.
เราตบกันเลยดีกว่าจบสองคืนตรงนี้สั่งเวรตรงนี้ ว่าไงคะครู ครูค่ะ
Still, where exactly are we?
พวกเราอยู่ไหนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะออกจากเมืองวิ่งออกจากเมืองได้ปะวะเออน่าจะจบ
What are we supposed to do now?
แล้วพวกเราจะควรจะทำไงดีแต่ตอนนี้
Dad?
พ่อคะ
On, Dad, pick up.
มาถึงที่พ่อมารับหนูที่
Where are you?
พ่ออยู่ ไหน
Why won't you just pick up the phone?
ทำไมพ่อไม่รับโทรศัพท์คะ ไม่รู้เหมือนกันจะเอาขี้หมาติดเท้าแล้วอีกหนึ่ง เอาแล้วแล้วกินด้วย รสชาติแกยังไงคะเธอ รสชาติเป็นไงคะเธอหอมสดชื่นเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ แล้วเธอนี่กินขี้หมา ถ่ายรูปฉันหน่อยสิ จ้าถ่ายจ้า Best friend forever แล้วหนึ่ง อาจารย์แม่สวยสวย เธอค่ะ ทำอะไรน่ะ หืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปได้แล้ว เฮ้ย
Over here!
ถึงดี อะไรกันน่ะ อุ้ยจำเสียงไม่ได้ เฮ้ย รอแป๊บหนึ่งสิจะวิ่งเร็วนักสิ จ้า มิสซิก้า รอฉันด้วย โอ้ยเหนื่อยนะเสียงแน่นะ อย่าไปไกลสิ รอฉันก่อน และดูท่าวิ่ง เอ้ย ดูนั่นสิลินดา นั่นมันโรงเรียนที่ใหญ่จริงๆเลยนะ จะอ้าวแล้วก็ cutscene เนาะ
Oh, hey,
โอ้เฮ้ย
doesn't that seat look exactly like the one we used to hang out on in elementary school?
นั่นมาที่นั่นนี่ นา เออดู เหมือนว่าจะมีคนมาเคยใช้นะ
Let's sit there for a bit.
งั้นเราไปนั่งกันเลยดีกว่า จ้ะ
Reminds me of the first time we met.
จำได้ไหมว่าตอนที่เราพบกันครั้งแรกน่ะ
<laughs> You still remember, don't you?
<laughs> เธอจำได้ไหม
Oh, I see.
โอ้
Typical girl time.
เวลาของผู้ หญิง เฮ้ย
Hey, guys!
สวัสดี
We're about to check out the inside.
พวกเราจะไปเช็คข้างในอ่ะอยากจะมาไหม
Wanna come?
โอ้ยเอ้ยตบหน้าโอ้ยอี เวียเลย
Maybe later.
เออบางทีทีหลังนะ
Okay, your loss.
โอเคมันตามใจเลย มีเงินด้วยอะ
Hey, where are you guys running off to?
เฮ้ย ไปไหน เออ
You two, stay here, okay?
เออโอ เคพวกเธออยู่ตรงนี้เรามาด้วยล่ะ
Where are we going now?
Careful!
เออ โอ้พวกเธอไปแล้วเหรอ
I so need a massage.
ฉันต้องการนวดบ้างหรือ
Yeah.
เออ
I remember the weather was cloudy.
ฉันจำได้ว่า อากาศมันแบบมันหมองมากเลยอะ
Just like this. Our ride never showed up.
แบบนี้เลยอะ
We clicked right away, didn't we?
เออ
We clicked right away, didn't we?
แล้วพวกเราก็เข้ากันได้ ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
Do you remember when we used to be in Girl Scouts together?
เธอจำท่านจะเป็นสาว ลูกเสือได้ไหม
Oh, who was that one teacher?
อ๋อใครเป็น
He disguised himself as a pocong.
ครูนะ
Oh, I was so freaked out.
เขาได้ยังกับโปกคองเลยแหละ
But you weren't even fazed. And you threw a rock at him.
เฮ้ยแต่มันเงี้ยวเลยนะ
No, it was more like the size of a boulder.
ไม่
<laughs>
อะไรวะ boulder ผมแปลแล้วเนาะ
Come to think of it, you were always kind of like my personal bodyguard.
เธอนี่ยังกับ บริการของฉันเลย
For free, though. Right, sis?
ใช่ไหมพี่สาว
<laughs> Hey, I haven't called you sis in a long time.
เฮ้ย ฉันไม่ได้เรียกเธอว่าพี่สาวมานานแล้วนะ พี่สาวตัวแสบกับน้องสาวเด็กเวนตั้งชื่อเรื่องเลยนะ แล้วก็มืด ยังกับผี
<laughs>
ลินดาเธอก็ไม่ พูดอะไรเลย
Hold on. They've been in there for a really long time.
เดี๋ยว ก่อน นะ ทำไมพวกเขาเข้าไปนาน กันจังเลย
We should probably go check on them.
พวกเราควรเข้าไปเช็คดีไหมอะเฮ้ย อะไรนะ เฮ้ยใจเย็นโคตรมันมีแฟลชไหมอะมันต้องมีแฟลชบ้างแหละใช่ไหมมีแฟลชปะอย่าบอกนะว่ามีแฟลชใช่ไหมเธอ
What's wrong, Lynn?
มีอะไรเหรอลินอ่ะเข้าก็เข้า เข้าก็เข้าจ้ะแล้วก็คัสซีไม่ใช่ไฟดับ
Crap. It was like
โอ้ โหบาย
some kind of crazy museum tour or something.
ยังกับ museum แปลกประหลาดเลยแหละ
What the? It's already dark out?
อะไร นะ มันมืด กันแล้วเหรอ
How long were we in there
Oh, wow.
พวกเราเข้าไปนานกัน
anyway?
เท่าไหร่แล้วโอ้โอ้
It really is getting late.
มันดึกไปแล้วนะ
Okay, kids,
โอเค เด็ก
gather round. It's time to head back.
ๆเราต้องกลับไปแล้วล่ะ
Hey,
เฮ้ย
where's Yayan?
แล้วยายานล่ะ
Ah, crap.
โอ้บ้าเอ้ ย
Where the heck did he run off to now?
เขาวิ่งไปไหนอีกแล้วนะเขาหนีไปไหนอีกเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยววิ่งตามไปนะเอาช่างแม่งค่ะปล่อยมันตายเถอะค่ะหนูขี้เกียจรอมันแล้วค่ะ ไปค่ะแก ใช่ไหมแก เออแกและฉันก็ผีเข้าเปล่าหรอกฉันเด๋อฉันอองนิดนึง
Jan! Hey!
ยายานเฮ้ย
Yayan!
ยายาน
Yayan!
ยายานอ้าว
Yayan!
ยายาน
Try calling his phone.
I'm trying to right now, Miss Siska.
ไหนลองโทรเลยครับดิ ตอนนี้ฉันกำลังโทรหาเขาอยู่ค่ะ มิสซิสค่ะ เสียงแหบไปไหนวะ แล้วก็ผีสิงแล้วหนึ่ง
Jan!
ยาน
Yayan!
ยายาน เดี๋ยวก็ผีเข้าหนึ่ง วิตาขาว เบิกเนตรแล้วหนึ่ง ปิดโอ้ท่านั่งเป็นรูปตัว M แล้วก็โหลด <gasps> เฮ้ ฉันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ปลอมไหมปลอม เดี๋ยว เอ็งไปเผลอหลับหรอหลับในหรอ แล้วก็เปิดไม่ติด เปิดไม่ติดคืออะไร เออทุบเข้าไป ไหนนับนิ้วดิมีกี่นิ้ว5 นิ้วแหละ ไม่รู้ชอบตอนนิ้วนับนิ้วคน มาต่อจ้ะ ต่อจ้ะเสียงเปลี่ยน แล้วเราก็ถึงเวลาตามหาเพื่อนๆหลังจากที่เราหลับในยืนหลับใน โดยการเราจะขึ้นไป เอ๊ะ รู้สึกไปเองไหมว่ามันพับ ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้ เปิดได้ไหมอย่าเปิดได้นะอย่าเปิดได้นะ โอเคประตูมันล็อกเออดีแล้ว เขาไม่ได้อยากสักเท่าไหร่หรอก โอเคไม่เป็นไรงั้นเราจะสำรวจดีกว่า เดี๋ยวจ้า เฮ้ยเสียงใครอ่ะ เฮ้ยใจเย็น แล้วประตูนี้ใช้ได้เปล่าวะ ไม่ได้ เรามาตรงไหนแล้วเนี่ย แล้วก็ล็อก ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 1:30 อ้าวแล้วก็คัดซีน กับแม่สาวลินดาจมูกโด่ง อุ้ยตายโหผู้ชายโทรมา เอ๊ะ ผู้ชายอ๋อเอ๊ะใครคะ เดี๋ยวว่าผู้ชาย ลิน ลินดา เออ Die we all die พวกเราจะตายกันหมด ไม่ต้องหรอก เพราะลินดาคนนี้ Flash เก่งมาก เอ๊ะ พอ และ นั่นอาจจะเป็น อะไรอะ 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 เอ๊ะ นั่นมัน อุ้ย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 หมูตื่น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  เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นแม่เฮ้ยใจเย็น โอ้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  โอ้ยักษ์อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนชนโดนชน ตายแล้วโอเคหมูเข้ามาไม่ได้ ได้เวลาแกงหมู Ghostpedia Update เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู แล้วก็ห้องนี้คือห้องที่ทำให้เรา Object Update ด้วย ซึ่งถามว่าเราอ่านไหม ขออ่านแป๊บ บาร์บี้ get info มี info ด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านทีหลังเด้อ ลินดาโนต อ่ะนั่นไหนอะ object เฮ้ย I can't find object นะ ไปไปไปต่อต่อ ห้องน้ำหญิงก็ได้ หวังว่า ไม่มี มันต้องไม่มี เอ๊ะ แต่สีฟ้าเหมือนมีไอเทมนี่มันคืออะไรกัน ถ่ายรูปห้องส้วมไปวิจารณ์แบบ เป็นสาวโซเชียล กินน้ำแล้ววิ่งได้ปะ น้ำเน่า แล้วก็ นินดาได้เข้าห้องน้ำชายนั่นเอง ห้องส้วมเหลืองมาก มันเหมือนจะมีไอเทมแต่ก็ no ไม่มีเลย มันจะวิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ยทางมันยาวอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะห้องนี้ต้องมีอะไรละ แล้วก็มีหมู เราจะแอบมาตรงนี้นี่แหละ พุ่งเลยพุ่งเลย เออเออ แล้วหมูก็หนี แต่ห้องนี้เหมือนจะมี เออ เออ ได้อะไรอ่ะ เหมือนจะไปที่ทำ อยากจะรวยไหม อยากจะสำเร็จไหม เออ อยากจะมีความรักที่ยืดยาวไหม นะ เป็นการทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง นะ ซึ่ง ไม่รู้เลย ห้องนี้ล่ะ เอ้ย ห้องนี้ต้องมีของดีแล้วจังหวะนี้ เออ รำคาญก็บอกกันเด้อ จะได้ไม่เข้ามา เอออ่ะปิดประตูให้นะ อ่ะเชิญตามสบายเลยจ้ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เอาที่สบายใจเลยจ้ะ ไม่ขอยุ่งแล้ว ห้องนี้ก็ รวมไม่มีอะไรเลย เอ้ยเอ้ยผีทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเจอเส้นทางแล้ว เฮ้ย ป้า ป้าขอทางหน่อย ป้าขอทางหน่อย มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเดินมาแบบไม่กลัวอะไรเลย มันเดินมาแบบไม่กลัวอะไรเฮ้ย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 ป้าป้า หยุดทำเฉยๆก่อนเฮ้ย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 มันวับได้มันวับได้มันวับได้ หยุดหยุดป้าป้าหยุด หยุด ระหว่างนี้แล้วก็อ้อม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 ได้ไหม เออเออให้มันเยื้องย่างช้าๆไป ระหว่างนี้เราก็ เอ็งมาเอ็งมาถ่ายนะ เออ ถ่ายหลังจุกๆไปหนึ่ง กดพี่เดียอัปเดตกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันขึ้นหน้าแดงๆ หรือผีตัวเก่าหรือผีตัวเก่า แต่ทำไมทางมันโล่งเหลือเกิน มันมีอะไรไปป้า ฟ้าฟ้า อุ้ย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  แหม่ จำสแกแล้ว แล้วก็ เอากลับมาที่เดิมอีก ไอไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะ ใช่ไหมเหมียว เอ๋ เดี๋ยว เสียงอะไร อ้าวแล้วเราเก็บอะไรได้ แล้วเรา จอมันฟ้าหรือเปล่าวะ แล้วเสียงดนตรี อะไร แล้วทำไมห้องมันเยอะไป เฮ้ยห้องมันเยอะไปนะ แอบตู้ อิดล็อก มันล็อกจ้ะ โอเค แล้วก็อันล็อกประตู มีอะไรไหม มีอะไรไหม เอ๊ะ และเราก็โอ้โหเข้า มัน คือ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกี่ยวกับรูปนี้ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง แต่ตรงนี้คือฟ้ามาก คือฟ้าเหมือนแบบ เธอเก็บฉันสิ เธอเก็บฉันสิแต่ฉันมองไม่เห็นไง เฮ้ย เอ้ากดอัปเดตเฉยเลยอะไรวะ เดินสำรวจเฉยๆก็จะกดอัปเดต ต่อเหอะ เฮ้ยแต่ทางนี้ไม่เคยมานะ ทางนี้ หรือเป็นทางที่เราปิดไล่ผีวะ เออ เฮ้ยทางนี้ไม่เคยมา ดังนั้นมันต้องมีอะไรในนี้แหละ โน้ตอ่านทีหลัง เฮ้ยเฮ้ย มา แล้วก็เจอป้าแก่ ที่เราทำให้แกสติสติ้งไปได้รอบหนึ่งแล้ว กำลังแดกอาหารเย็นหรอ โอ้โห กินอะไรมานั้นโอ้โอ้โอ้ สวยงาม สวยงามจะใส่ลงอาเจปั๊บ แล้วก็ อย่าหันมานะ เออหายไปเลยดีแล้ว น่าเกลียดอะ มันเลย หลังจากที่ ตามหากุญแจมานาน ก็อยู่ตรงนี้ แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไม่มีอะไรเลย แต่มันอยู่ตรงนั้น ได้ไง นะถึงก็ต้องไปดูคลิปคนอื่นนะ <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวไปไขกุญแจก่อน มา ในที่สุดก็ได้ไขสักที นะ แล้วก็เข้าไป ซึ่ง คือคาสิน นี่ดาบโอ้โห มีผีกันไกล แล้วก็ จึงกับตุ๊กตาตัวน้อย ที่ลืมตาได้ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บน่ารัก นะ กับ อีตัวนี้ เราไม่อยากข้ามมานะ ไม่พอ หลังจากเหนื่อยมานานกับการตามหา มัน ไม่พร้อมไม่ เอ็งไปเอ็งไปเอ็งไม่ต้อง ไม่ เอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ หายไปหายไปหายไป หายไป บอกเลยเลยโอ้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  ถ่ายสิถ่ายให้ติด มันไม่ติดอ่ะ เออ หายไปหายไปหายไป โอ้เกือบไหมล่ะเกือบไหมล่ะ มันจะเห็นไหมป๊อปอยู่ โอ้โอ้ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่าใหม่ โอ้โหอุ้ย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 เกือบ เฮ้ยมุมตายแล้วจ้ะเธอ ไม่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  ใจเย็นใจเย็นพี่สาว เออ เหนื่อยจะตาย แล้วก็สลายกลายเป็นผุยผง คืออะไรเดือดกันไกลเหรอ อีเด็กเวรนี้เราไม่เอาหรอกนะ ปล่อยมันเถอะ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป นะ แล้วคือไงได้กรรไกรเหรอ คือได้กรรไกร เอาไปทำไมอ่ะ ฮะ เอาไปทำไมอ่ะเอาไปตัดผมเหรอ ฮะ งั้น part นี้ก็เอาเป็นว่า ตัดจบแค่นี้ก่อนละกัน กับ part แรกหรือ part 2ไม่รู้ นะ ไปละบ๊ายบาย